สั้น หาแทกเบิ่งให้เพิ่นเอาเด็กมาใส่ห้อใส่ผ้าม่านนะพี่น้อง ใส่ผ้าม่านของน้ำอ่าต้องฮู้ว่ามันชำใดหั้นนะ ขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นิ่งไปแบบไรพูดมาพี่บ่ มา
สองเมตรแปดสิบเจ็ด
สองเมตรแปดสิบเจ็ด
โดย
สองเมตรแปดสิบเจ็ดความยาว อ่า กว้างแต่ว่าตะคอนั่นนะตะคอผ้าม่าน ตะคอที่สิก่อเล็กนะ
เนาะมันพอมันหลายอันอยู่นะ
เบิ่ง อืม กว้างเติบอยู่เนาะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ว่าสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนแดดอะดีพี่น้องเอ้ย ย่างเข้ามาทางเรือนของน้องดาวก่อนพอดีเห็นทางผู้ช่วยกับช่างพุดมา อ่ากี่ว่าสิกลับปะเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ นี่ก็มาเบิ่งมาชมกันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุผู้ทุกคน อ่าเด้อ อ่าสบายดีเด้อช่างพุทธ
โอ้สบายดี
ฟ้าฮ้อนน่ะดิเจ็บเบิด
ฮ้อนนี่บ่พี่
ตาล มัวเมา คิดว่าจุมเจ้าบ่มานะว่าสิเมื่อป้าแล้ว
มาแล้ว หาก็มาหาก็มาแต่
เฮียน คำบ่จิตบ่มาก็ย่างข่อยฮ้อนเฮือนน่ะป่านนี้บ่จิตว่าอยู่เป็นหมู่กันกว่าเฮ้ยเพิ่นว่า เงียบแท้เพิ่นว่า
ค่อย เที่ยวมาแล้วบาด
อืม
แรกไปหาว่า เฮ็ดเวียกก็ตอนบ่ายๆตอน แลงก่อนว่ะ ตอนนี้ก็เฮ็ดนี่แหล้ว
พากันมาลากเฮ็ดแล้วพวกนี้ว่าค่อยว่า นั่นแล้วบัดนี้ว่ามาโลดแล้วแล้ว อ่าบ่เป็นหยังเฮ็ดยามใดก็ขอแค่ว่ามันแล้ว
ย่าบ่เวียงเลยนั่นก็เฮ็ดแล้วว่ะจะให้
อืม แน่นอนละ
ให้จะให้แล้ว
คือว่าค่ำได้ข่อยเมื่อวานนี่คือยังมา
ทำ
ทาง เฮ็ดมื้อนี้กับบัด
ฮะ
สี่โมงบ่
สบายดีเด้อ
สี่โมงห้าโมงนี่แหละเนาะ
โดย
สี่โมงกว่าละ
แปดโมงเก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแล้วขึ้น
อืม
อันว่าขึ้นมาโอ้ยมื้ออื่นเพิ่นไป โมงบุญเฮือนพอตู้ชวนได้ปะ
อืม
อาชีบ่ได้เฮ็ดอีกตอนเช้าว่ะไปไปไหนก็ยา
เบิดเบิ
อ
ค่ำก็ยามา
ดจักืสอบสิบสอบบ่
ม
หมดเก่าบ่
เก้าบ่
แม่ ยังหา
เก่าคลิปนั่นแหละ
ยังห้าศพ
ชิดเนาะเพราะว่าเจ้ามาใส่ทางหน้ามันเนาะ
ไปว่าคลิป
อืม
มันมาโหยหน้าอีกเด้
อ๋อมาโหยตัวเทิงนี้
โดย
อ๋อ
เอามาปนใส่กับทรายแล้วเพิ่นโหยหน้า
อืม
ขับได้ไปนอนเอาเดียว
ข้างแล้วบัด แดงขึ้นมาพี่เด้ยบัด รถบ่จิตว่ายังอยากขึ้นมาจอดเทิงพี่ก็ได้
ผู้ขึ้นรถขึ้นได้เลย
ขึ้นได้
อย่าอยู่พูดแล้วเนาะขึ้นได้นะมั้งอยู่พูดไป
บ่ จังว่าแล้วรถรถ
ขึ้นได้อยู่ดอกรถบ่จิตบ่ได้นักอันนั้น
จุดจุดนั้นก็รถเขาขึ้นเนาะ
บ่รถต่ำบางเทื่อบางเทื่อกะ
รถ
อย่ามันต่ำอย่ามันขึ้นบ่ได้
อย่ามันนั่นคำว่าเฮาตั้งตรงๆขึ้นมานั้นได้อยู่
เปิดอยู่
เรียกเวียกแล้วบ่จ้ะ พากันออกมานะ
กาว่าแล้วก็บ่แล้วเพิ่นยังบ่ทันได้ไปชูดชักว่าขึ้นไปย่านเจ้าท่าหั่นแหละ
เออ แล้วอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลย
แล้วเนาะ
หมดแล้วเฮาคาเวียกคาหยังก็ไปเฮ็ดเวียกให้มันแล้วก่อน
มันตอนเพิ่นเชียร์ก็ได้ไปนำเพิ่นทวนเด้แล้วก็ บ่เฮ็ดเจเฮ็ดทำบุญหาเพิ่นไปแน่นะ
อืม โดยโดยเขาว่าบอสบ่ได้มาบ่
มาน่ะ
มาบ่บ่บ่
เห็นบ่บ่
เห็นแต่ว่าบอสบ่
แม่น
ลูกชายเพิ่นน่ะได้ชาวดีบ่ได้มาบ่
จักแหละเขาก็บ่ได้เบิ่งคักเพราะว่าเสียงตู้มันดัง
มันหลายคนเนาะ
จังว่านั่นคือย่านเขาบ่ฮอดเนาะ
อย่างคนบ่ฮอด
ฮอดบ่
ฮะ
ว่าดอกให้ลูกแท้เนาะ
เนาะลูกชายหลายแท้ๆสิบ่ฮอด
ลูกชายสิบ่ฮอดบ่ ก็บอกแม่เนาะลูกชาย
หากเห็นแต่บ่บ่บอดคอยคอยเห็นคอยอยู่เฮือนยาไป เพิ่นถ่ายคลิปอันเมียพุทธชุนนะชาวแตงอ่อน
อืม
อืม
ถ่ายกับเพิ่นบ่ได้ปิดเพลงปิดหยังดอกเพิ่นมาถ่ายถ่ายรูปเอาซื่อๆจังนี่ล่ะ
อืม
แป๊บเดียวหนึ่งจัก
เฮ็ดอยู่เฮือนไผเฮ็ดน่ะ
เออ
เฮ็ดนะ
เออ
เฮ็ดอยู่เฮือน
เฮือนแม่บ่
ไม่ถามว่า
แม่นเฮ็ดบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮือนแม่เฒ่านะแหละ
อ๋อ
ตั้งอยู่เดินทุ่งนาหั่นเด้
ตั้งกบุญนะ
แม่น
ไปตั้งอยู่เดินเฮือนแล้วพุ
บ่ ข้างหลังเฮือนแม่เฒ่าเด้เดินนั่นเด้บ่อนเพิ่น
อ๋อ อืม
ฮะ บ่อนเพิ่นกางเต็นท์ตอนเพิ่นเสียเด้
เออ
อืม
กลาง
ไปช่างว่านอน
บ่สำบายบ่ฮะ
แม่บ่สบายแล้ว
บอกค่ะ มันจะว่าจะบ่ายบ่
เดี๋ยวอันบัดนี้พากันมานี่สิเฮ็ดตัวใดบัดนี้
ถ้าคอยว่าสิยาแนวบ่เลยล่ะ
เฮ็ด ยาแนว
อืม
ยาแนว
อย่าแนวก็ได้เฮ็ดแนวมันง่ายแนวมันนั่น
มันง่ายๆก่อนเรา
นั่นนี่แหละ แนวมันนั่นนั่น
ยาแนวแล้วกัน
ยานจะมาพาจะว่ายานบ่มีไผน่ะ
สีเฮ็ดหยังนี่แล้ว
หมอคิดว่า
น้องแก้วว่าคอยบ่ได้ออกไก่ได้เพิ่นว่า น้องถ้วยกับ
ลุงแก้วก็ยังอยู่พุ่นบ่ลุงแก้วก็
แม่
พูดแล้ว
น้องถ้วยกับน้องหลาจักเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นว่าข้อยก็บ่ได้ไปไกลเพิ่นเลยเพิ่นว่า
โอ้ อืมเป็นเทคานชุมนั่นก็
แม่นอัน
เทคาน
ป้าป้าพรเพิ่นเป็นพี่น้องน้องแก้วเป็นเคย เอาป้าชงเบากันก็อยู่พุ่นเบิดละ
โอ
มันบ่มีคนเพราะว่ามันมีดองแน่บัดนี้ก็
้ อืมอืม
งานดองคนบ่ได้หลายอันห้องเพิ่นซื่อๆ
เตียงเฮือนเตียงอันนั้นเตียงเฮือนไผจะอยู่เฮือนน้องจอย เตียงไผ เตียงน้องแก้วบ่
ยังฉลาด
โอ้ คิดว่า
ฟังมื้อนั้นเด้คอย
อืมอืมอืม
ฉลาดเป็นปัญหา
ก็ถามน้องจอยว่าจักแล้วเฮาก็บ่ได้แม่นเฮาไปเอาเพิ่น
เตียงน้องชลา
ค่อยนั่นแหละป่ะ
อันนี้จำได้ก็หา
โอ้ เออๆว่าเฮาเห็นเนาะ
ของน้องดาวแล้วให้น้องไม้นึงจ้ะบ่
แม่น
สามหมของ
คอยจื้อว่าคอยเห็นอัน
แม่น เพราะว่าอยู่นี่ก็ยังเห็นครบอยู่นะก็สิถาม
สองเนาะ
แม่น
อัน อยู่กับน้องไม้ก็จื้อว่าน้องดาวว่าน้ำมันพืชเบียร์ใส่คือดีบ่
โอ้ จีวันมันพื้นที่
เอาคนมันเลอะนะน้องมันบ่
อ๋อตกลงลง
เปียก แม่นจังเลยพ่อ
ฮะ
แม่นน้องจอยจูด
จุขี้เผา
ให้น้องจ้อย
บ่
กินร้อย
จูดอันขยะพวกอันนั้นน่ะมันป้าไว้หลายมื้อแมงวันหั่นนะ
เออ แม่พากัน พากันลัดนี่เมื่อแล้วมาได้อุ้มหลานก็ใช่ใช่
อ่านั่นแหละข่อยคือว่าบอกให้นอนอยู่พี่อยู่พากันคือว่าพากันเมื่อ
ใช่ว่าไปฉีนอนอุ่นน้องจอยก่อนคืนหนึ่งคิดฮอดหลานผู้อยู่เฮิรนแล้วอ่ะ
หมอน้อยเห็นบ่
แม่น
ว่าอยู่บ่เห็นหมอผู้ชายผู้น้อยนะ
ยายมันให้หาเราอ่ะมันไม่ได้อยู่นะแม่เพิ่นว่ะ
แต่ที่แม่นความเพิ่นแล้วเนาะล่ะ
เออลูกสาว
แม่นอยู่ ถามน้องจ้อยอยู่ว่าผู้น้อยน่ะคือบ่เห็นว่าผู้ชายผู้หนึ่ง มันบ่ได้มานำ
แล้วก็อุ้มหลานหลัดนี่แหละแรงวันนี้
อ
ตือนก่อนมาเทคานแล้วก็ย่างหลัดมือ
ม อืมอืม
ใช่ว่าจะอยู่น้ำน้องจอยก่อนว่ะ
หลานก็ลูกเด้เนาะบัดนี้ลูกมันใหญ่แหละแม่และหลานบัด
โอ้ยเราว่ายันผู้น้อยนั้นให้เพิ่นว่ะอย่าให้หาเพิ่นว่ะ โอ้ยจะทำว่าฮอนเลยมันเลยเนาะกินข้าวแล้วบอก
กินเลย
กินยัง
น้องจ้อยเพิ่นต้มปลา
เออ
กินข้าวอยู่เฮือนน้องจ้อย
มันเอาไปทางไหนจ้ะ
นอนค่ะ
น้องดาวก็อยู่เฮือนนี่นะ
นอนหลับ
มันฮ้อน
เปิดพัดลมใช่อยู่ไปว่าเพิ่นไปใช้แบ่เต็มเฮือนเพิ่น
ว่ามันฮ้อนเนาะ
ค่อยๆมากินนี่คือว่าเห็นแบ่เต็มปึ้งนี่
แม่นละคอยได้ไหล
เห็นแล้ว เห็นบ่เอิ้นจะแม่กินปูนแล้วว่ะ
อืม
ได้อยู่
ได้เสียงมาพูดที่ห้องมัน
มันเข้ามากินมะม่วงนี่ไปจัก กินมะม่วง ยาแนวได้คำชี้ยาทางนอกกับยามันแล้วใช่ของตัวทางนอก
ยานอกนั่นแหละมันยังคนยังดูงาน
แม่ ยาตัวนอกมันยังเนี่ยให้มันมันแล้ว นอนเปิดลมทางใจเย็นจุ้ย
แล้ว
เมื่อนั้นนั้นแทกเท่าไรห้องน้ำมันแทกเฮาอันนั้น
สองเมตรปลาย
เอามาแทกใหม่มันช่วยสิแทกเบิ่ง มันก็รับแมทมาแทกเบิ่ง
ประมาณ
ว่าสิแทกเบิ่งเพราะผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮาแทกเบิ่งอันเพราะว่า ว่าจิตเราไปหาซื้อมันบ่มีพี่น้องเนาะมันมีแต่ตัวสั้นๆหาแทกเบิ่งให้เพิ่นเอาเด็กมาใส่ห้อใส่ผ้าม่านนะพี่น้อง ใส่ผ้าม่านของน้ำอ่าต้องฮู้ว่ามันซำไรหั้นนะ ขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นิ่งไปแบบไรพูดมาพี่บ่ มา
สองเมตรแปดสิบเจ็ด
สองเมตรแปดสิบเจ็ด
โดย
สองเมตรแปดสิบเจ็ดความยาว อ่า กว้างแต่ว่าตะคอนั่นนะตะคอผ้าม่าน ตะคอที่สิก่อเล็กนะ
โนมันพอมันหลายอันอยู่นะ
เบิ่ง อืม กว้างเดี๋ยวอยู่เนาะ
เขาใส่
โซ
เป็นเหล็กเป็นเหล็กอหย่างก็ได้ที่ว่าเหล็กตัวมัน
โซ มีอยู่ดอกเล็กกลมเล็กหยังก็สิมีอยู่ดอก
โดย
เดี๋ยวสิลองถามเมืองสร้างเพิ่นเพิ่นเอาอัน อันนั้นมาได้สิถามเพิ่นให้เพิ่นใส่ให้เลยนะ
โดย
ให้เพิ่นเอาเด็กมาใส่ให้เลย แน่นั่น สองสองเมตรแปดสิบเจ็ดเนาะเพียงเนาะ อ่า เฮาสิได้ใส่นี่เฮาสิได้ใส่ขึ้นไปพุ่นมัน มันสิมันมันซีตัวนั้นมันสิบ่แตกบ่มันเป็นบล็อกอัน เฮาใส่แล้วมึงไต่ตัวนี้มานี่มันบ่บ่ได้ มันชูงแต่บ่ผ้าม่าน
ท่วมหัว
ฮะ
ท่วมหัว
มันจุมันจุพื้นบ่เขาเอาลง ขานี่นะเอามาย้อนมึงอยู่อ่ะขาพื้น ไว้ คำพอยิงตัวนี้ยันว่ามันแตกมันบ่ได้แข็งแห้งแน่ตัวนี้ เพราะมันเป็นบล็อกอันนี้ โอ้สูงอันนี้เนาะ โอ้มันมันเฮาก็ต้องได้ ตลบลงที่อยู่แล้วเนาะ
โดย
เออพอดีเดี๋ยว มันก็สิรามนั้นคำว่าจะเอาขึ้นประมาณนึงก็ได้ ล
นั่นใส่ใส่สองอันจังดี
ฮะสองอันสิสุดพุทธ อืมอืมอืม สองอันนี่สุดพุทธ ลองให้สร้างเพิ่นยิงก็ใช้เพิ่นยิงอยู่ระระดับตัวนี้ ถ้าถ้ายิงใช้ขอบ ถ้ายิงใช้ขอบตัวนี้น่ะมันสิแตก เพราะว่าถ้าเฮาสิลงมานี่บัดผ้าม่านยาวบัด ผ้าม่านยาวนี่มันสิ มันสิอัน ติดกับพื้นโพด ต้องได้สิได้ขึ้นประมาณนี้ ได้ขึ้นมาประมาณตัวนี้ อ่าเนาะพี่น้อง มาวัดเบิ่งแต่ว่าก็หลายพื้นอยู่เนาะ
มีสี่ผืน
<coughs> สี่พื้นสองพื้นนี่พอดี เดิมๆกับตัวนี้ อืม สี่พื้นอ่าเฮาก็ต้องได้ใช้ ใช้สองพื้นมันจังสิได้ชุดแหละตัวมันเดือกับบัดบัดมันเก่ามันขาดแต่เฮาจังเปลี่ยน อ่ามันเก่ามันขาดแต่เฮาจังเปลี่ยนออก เดี๋ยวมื้ออื่นนะเพิ่นนั่นน่ะสิถามเบิ่งเด็กแหละ ให้เพิ่นเอาเด็กเด็กแบบตัวใดก็ได้นะพี่น้อง มาใส่พออัน นั่นเพราะว่าหาซื้อมันมีแต่เล็กอันนั้น อ่ามีแต่เล็กตัวสั่นนะคำว่าเป็นเล็กเป็นที่จับนะมันของของน้ำมันของน้ำกว้างมัน มันบ่วิด
ว่าเขาเฮ็ดห้องน้ำส่วนหลายมีแต่มันฮ้อนนะ
แม่ ฮ้อนแฮงพี่น้องเนาะ เป็นโอได้สาทางพุทธทำจนใจสิกอยคือบ่กอยใช้โอ โอแต่กินทิ่มแน่ โอที่กอยซีกอยยัง
แม่แล้วว่าที่
ยังไม่ทันไปหา บ่ถึงดอกอยู่นี่แหละ โอ้เฮานี่บ่ตัวคือกอยอะ โอ้ โอ้
เด้นะ กอยนะ
ใช่บางม่วงกินชมนะฮัม
อันนั้นกินเบิดกว่าหันกะ
โอ้ย
ไปกินค่อยเห็นนะค่อยคืออยากอยู่ห่างค่อยขี้งอมันฮ้อนแบบนี้ข้อยบ่กล้ากินย่าน เจ็บท้อง อากาศมันฮ้อนนี่กินเนี่ยมันอยากเจ็บท้อง
คอย
เป็นยังมะม่วงชอบมามา
ยังยังบ่ยันเลยเนาะ
เอาโลดเอาโลด
ข่อยยังบ่ได้
ปลาแหลกแตกใช่ค่อยค่อยบ่กล้าเข้าไปใกล้ชุมเจ้าย่านชุมเจ้ามิน
ไม่หยัง
เห็นเลยอยู่ให้ไปเล็กเตะใจ
บ่เตะ
อ่ะ <laughs> เบิดโลนึงมื้อเช้านี่
ตรงตัวไว้เพิ่นก็ชอดให้กันนะ
ข่อยใส่กระตารถหันบัดเคียงข่อยป้าไว้ทางเทิงมัน
เจ้าชื่อเบรกมาบ่
ซื้อปลาเด็กมา
เออเดี๋ยวเบรกอยู่ในเตกเถอะ
บ่ ป้ากระตารถหันเล่นรถไว้ บ่ได้ชอดเมื่อว่ามันหัวตอนไหนเต็มเบิดน้ำรถข่อย
โอ้
อืม
จนบ่เป็นดาว
ล้างแล้วบอก
ข่อยฉีดน้ำใช่แล้วมันเมื่อสิ ให้เขาล่างอายุมันมินมันก็กายมันก็กายบางรถข่อยน่ะ
มันหยุดได้มันเค็มค่ะ
ฮะ
เชื่อรสจะหาอะไรสิเป็นแบบเป็น
หยุดไป หยุดก็ว่าบ่เวียงแล่นกายหมู่
เป็นแผลได้
เฮ้ยเชื่อตัวนี้ข่อยมาข่อยก็แก้กองไว้นี่เลย
ผู้ชมรถหมู่กายที่จะ
เมื่อเช้านี่ว่าจะเข้าไป อันห้านนั่นรถบ่กล้าเข้าเหรอ
ใช่ไหม
เสร็จเข้าไปแบบโอ้คือเหม็นหยัง
เท่านี้คือสิว่ามินแท้สิว่าได้เนาะ
เออ
โอ้ยลาบแล้วบัดนี้วะ ผู้ใดใช้ชื่อปลาแดกนี่สิยอมก่อนเด้อบัดนี้วะ
อ๋อบ่อยากจะบ่ใส่กระดาษลง
ใส่กระติกเอา
จะใส่ในถุงแล้วจะห้อยเอา
บ่ปกติข่อยก็
ใส่กระติก
ใช้กระตารถบัดมันบ่มีเคียงเคียงมันบัดแหลมบัดนี่
โอ
แม่
มั
้
น
นบัดแทงบัดนี่
โอ้ได้
แทงถุงปลาแดก
ใส่มือใส่น้ำหยอกน้ำยา
อ่าบัดเมื่อเอาเมื่อกินถุงหนึ่ง
ใส่น้ำยาจังหน่อยครับ
ข่อยซื้อมาสามถุงมันแตกไปถุงหนึ่ง
ว่าใส่น้ำยามันก็เช้าแล้ว
อ๋อมารถจนเท่าฮอดทางเววัน
เดี๋ยวเมื่อ
อันนี้แต่กี้นั่นบอกก็สิบ่อยากอันนั้นนะคำสิห้อยใช้ทั้งอันนี้มันบัดย่านมันหยาดใส่ส่งมาแห้งย่านมาย่านมินแห้งมินตื้มอาบเอาเลยบัด
อย่าอย่าไปหาเนาะ
แม่นโอ้ ว่ะเอาแล้วบัดนี้ว่ะ
ยาของเหม็นของกินของบริก็ ล่างเอารถบ่เวียงเลยให้ได้มันถึกอ่ะ
เห็นนั่น มะม่วงก็คืออยากอยู่หากิน หาขี้งอกคือว่าเนี่ย
มันถึกอ่ะจ้ะล่างเอา โอ้เจ้าชื่ออยู่ตลาดบ่เวียง
แม่น ชื่อตลาดนะไปเราเห็นมันคือใหญ่เนี่ยตัวนี้ว่ะ เลยซื้อเลย
คันฮู้มื้อนั้นช่างเพิ่นมาตุกเสื่อมเนาะ
อันใด
ว่าช่างเสื่อมเพิ่นมาเฮ็ดประตูเฮ็ดหยังให้เพิ่นเฮ็ดให้
เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็มา
ฮะ มื้อ
เพิ่นโมมีแนวคดได้มันบ่งามเราอ่ะ
ฮะ
คำเล็กกลมแบบนี้นะ
โอ้ยให้มันงาม
เอาโคตรให้
ให้มันขับไปนี่เนาะ
อาจารย์มุดก็ให้
โอ้คนก็บ่งามเหมือนกันแหล้วข้อยก็เนาะ
ฮะ บ่ฮะ อืม
อันนี้เพิ่นมีเครื่องคดได้อันนี้นะ
ใช้เครื่องไหน
ใช้เครื่องคดมันน่ะงาม
เครื่องก็
คำว่าน้ำเพื่อนเพิ่นน่ะมันสิมีเคียงคนละแบบเป็นเคียงเด็กเป็นเคียงเด็กอันนั้นแหละข่อยเลยบ่ซื้อมันใหญ่โพดมันรุ่นหม้อข้าวต้มมันยังบ่
แม่ มันปานเลขศูนย์แล้วเนาะบ่เวียง
คักเลยเนาะมนต์คักเลย
รุ่นรุ่น อืม
ให้ได้ฉัน
เพิ่นเห็น
โตเฮือนเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดขายคือกันมันหากสิเป็นเคียงแบบพวกหม้อใหญ่หม้อนั่นมันเป็นเด็กใหญ่ ข่อยเลยบ่ได้ซื้อมาตัวนั้นน่ะอันใดแวะ
ให้น้องดาวบ่
แม่น
เท่าไหร่นี่บ่
อันนี้บ่สี่สิบพัน
อืม
ก็บ่แพงปานใดดอก
งาม
ชมราคาเด็กกันเนี่ยเด็กมันก็แพงเดียน
แม่นแหละเพิ่นเพื่อเฮ็ดอีกเนาะ
เพื่อเชื่อเพื่อเจ
เพื่อเพิ่นเชื่อมดอกทูบอย่างเพิ่นอีกโอ้เพิ่น
ชื่อชื่อนี่เชื่อ
นี่
จับอีก
การคอยเชื่อมันจังได้เนาะเจ็บตาซื้อยา
ตัวน้อยอัน
บ่ได้ง่าย
ตัวน้อยแบบชื่อให้น้องไม้มื้อนั้นน่ะสามสิบพัน
อืม
เอาเลยเช็ดเป็นไรบาทนี่อาบน้ำหมาบาท
ฮอนให้อาบมาดาจังแล้วก็ชัก
โอ้ย อากาศเฉียบเฉียบเนาะ
อ้าวมือนั้นได้ชักแอ้งแอ้งแอ้งเหงามาเป็นยังแล้วอ่ะ
เย็ด
มันฮ้อนก็จะบ่เนาะ
<laughs> พี่น้องเลยเนาะ
ก็เราไปสั่งเพิ่นใช้เพิ่นอยากเพิ่นกินข้าวหมูแล้วเพิ่นเสือเพิ่นหยัง
ฮ้อนแฮง นี่แหละ ไม่ได้ยาแนวห้องนอกเลยนะให้มันแล้ว
ไม่ได้ยาแนวชาบูเลย
ใช่
เพ่อยู่นอกเพ่ ถุงหนึ่งอยู่ในได้ออกมาใส่ได้บ่
ย่างอยู่ตรงนึงย่าง
อยู่ในฮะมีถุงหนึ่ง ใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้นี่
นี่จะได้ จะยังไม่ให้ยาแนว
เห็นเขาอยู่เห็นเนาะ อันพวกงอกนี่ก็เห็นยี่ดอกอย่างนี้ เนาะเอาไป ผู้ช่วยสร้างว่าให้ยาแนว
อืมแห้งปากเสียงยาวๆ
กายังผู้ช่วย
<laughs>
กาแข
มันบ่แม่น
อ่ะแขได้บ้านเฮาเอ้ย
มันบ่แม่น
คือฝั่งไทยเนาะฝั่งไทยจระเข้ว่ะเนาะ ฝั่งลาวเฮาวัดแคะ
ตาเบื่อ
ตาขี้เกียจใหญ่วะ
ตาขี้เกียจใหญ่ โอ้ ยังถูกมันนี่คือหลายแท้
เป็ด
กระทง
มันสิมันน้ำขอบ
ฮะ
มันน้ำขอบมัน
บอก มันน้ำข้อ
อืม
ปูนปูนมันแข็งเลยกัน แบบนี้หาแนวขูดมันก่อนนะนี่
ขูดก็ได้
ขูดให้มันเป็นร่องเป็นหยังก่อน
แม่นแล้ว
ได้
มันเป็นร่องเป็นหยังนะเฮานะ
หลอกมันบ่หลอก
เขาว่า นั่นเพราะเขียนบ่ในในคลิปในหยังนะเขาเอาลูกหมูผู้เล่นเดินร่องมัน
ฮะ
เอาอันอินเจียนะ เล่นร่องมันให้ร่องมันนะอันปาดปูนไปนะ
แม่นแหละ
อ่าในคลิปใน YouTube นะ
นะคอยเฮ็ดก็
อ่า
อาจจะอันจนตอนเฮือนนังใหญ่
ให้แต่น้อยเดียวเนาะ
คอยลอง
อืม
บ่แม่นคอยอันนั้นได้นะคอยขุดหน่อยนึงบ่แม่นคอยสิไว้แล่นดอก
อืม
เพราะมันขึ้นสูงกูหมู่แล้วเฮ็ด
เขาเอาปูมันนั่นยิงถูตาตาดไปมัน
นี่ฮอดชั่วโมงกันขาดก็ได้
แต่เขาบีบยาแนวมันดงคัก
จะเอาหยังบ่
ลงมันฮะ
มีกี่อะบ่หรือว่า
อินเจียนะมัน
กัดเนาะ
ใบตัวน้อยนะ
ไปกันน้อยๆเนาะ
แม่น ถูหุกไปเลย แต่เขายาแนวกะ มันสิเป็นเกียงแบบมันนั่นโดยเฉพาะได้เขาเห็นในคลิปนะครับอยู่เป็นใจว่าอยาก ได้มาให้เขาอันผู้ช่วยได้ป่ะ
คอยบ่ คอยบ่มีโทรศัพท์ผมมีโทรศัพท์ผมเบิ่งดอก นี่เลย
ปาดคือเขาปาดปูนนี่เขานั่นมันจะได้กด มันจะได้ใช่คือของเขา
โอ้อันนี้ป้าเกิบเนาะมันจะได้คู่
<laughs> ปาดปูนปาดพี่ก็คักอยู่แล้วแบบนี้ป่ะ ฮ้อนนะดิ
กันบน
น้องไม้เพิ่นเข้าไปบุญพุ่นบ่ เห็นบ่
จะเห็นบ่
ยันเพิ่นอยู่เฮือนพี่คอยเพิ่นอยู่ตู้
บ่
ยันเพิ่นอยู่เฮือนพี่
อ๋อ พ่อบ่เห็นเราได้จะว่าอุ้มลูกเข้าไปเด่นอยู่ในพุ่นมาจัก
ว่าคันเราไปงานบุญลาไว้น้ำพ่อเรา
อ๋อ
พ่อเราบ่เมาแล้วเราเราปะไว้อยู่น้ำลาว
โอ้คันไปต้องเห็นเจ้าเราต้องไปหาเจ้าโลด
อืม คนดึงเนาะ
บ่เรายันอยู่จากในเฮือน
เนาะ
เว้นกันเนาะ
คอยเพิ่นอยู่ตู้พี่บอนกองบุญพี่
อ๋อจักกองบุญจักกอง
กองเดียว
กองบุญกองหนึง
แม่น
อืมมีแห้งได้บัดนี้เนาะได้เฮ็ดบุญน้ำลาวได้เนาะ
แม่น
อ่ามีแห้งได้วิทย์วางไปแล้วบัด สำบายแล้วบัด
เงินค่าหัวล้านแล้ว
เลย ใครอีดอก เอาได้เงินมาก็เฮ็ดฮู้จักเฮ็ดบุญโลด สิใครแน่ อ่ามีแต่ว่าพากันเฮ็ดไปได้อบัดนี้เด้อทางบ่จิตเพิ่นเข้ามาได้ บ่เวียงก็จะได้กลับก่อนบัดนี้
สิกลับก็มาอยู่ในบ้าน
อืม
อยู่กลับยังเว้น
เฮ็ด
ครับเมื่อนำกันนะใช้รถคนละแบบ อ่าเจ้าวัดนั่งห้องแอร์เมื่อความว่าตากแดด เพื่อดอกมองมองเมื่อเก่าแล้ว
ได้เดี๋ยวนี่ได้แล้วนี่เนาะ
ได้แล้ว
เอ
ได้แล้วตาแดดกัน
อ เอาเลย
ถึงเลยหกตัวก็ชื่อเอา
ไปสิได้นี่
ไปเฮ็ดกินนี่ได้
ถือคกโตนะใช่ชื่อเลขมาเฮือนน้องจ้อยวานนี่ก็บ่ถือครับ
ค่อยก็ชื่อชา
โอ้ตายแล้วนี่ว่าไป
ค่อยก็ชื่อชาห้าพันหก
หม
เองมาตอนกินข้าวแล้วเขาเขา
แก
เองมา มาเลย
เออ
โอ้คือได้แต่ใหญ่
ชื่อมาโอ้จะม้อยว่ะ
ตัวเสียเงินก็เสียน้ำกันนี่เนาะ
อืม
ว่าแล้วก็เลยคอยกินดีกินดี
อ๋อมันโดนเทื่อดิ บ่ได้ว่า
คือมันมาเนาะ
บ่ได้ว่าขายให้ขายหน้ามาชื่อนี่เนาะ
นะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าสินั่น อาบน้ำให้เพิ่นติ เออ
เพื่อนเรามีเงินได้เพื่อนเรา
ทำให้มา
โอ้
มันฮ้อนนะ
คือคักแท้นี่
มันนั่น
เฮ็ดตั้งแต่ยามใดนี่
อืม
หลังแค่คืนนี้ยังตอนแรงว่ะ
บ่ตื่นขึ้นมาก็เห็นโลดนี่เนาะ
แม่น
งามแล้ว
นะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าจะได้กลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมนำกัน อ่าฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ คลิปนี้ก็ล่ำลาไปแล้วพี่น้องผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ